พระราชวังและวังในประเทศไทย พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ปลายพุทธศักราช 2310 เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้บ้านเมืองเป็นผลสำเร็จ หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาเพียง7 เดือนเศษแล้ว ได้ทรงสถาปนาพระนครใหม่ ณ กรุงธนบุรี โปรดให้ระดมช่างฝีมือทำการสร้างพระราชมณเฑียรสถานไว้อย่างสวยงามครบถ้วน เช่นที่เคยมีมาแต่ครั้งกรุงเก่า ดังที่ปรากฏหลักฐานเป็นคำบรรยายในโคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรี ของในสวนมหาดเล็ก กวีรัชสมัยพรรณนาความไว้ว่า ภูมิสถานที่สถิตไทยชัยสถาน พ่างพิษณุกรรมชำนาญเสกสร้าง ราชวังมุกพิมาน มูลเกิดมีนา เรือนรัฐซ้ายขวากว้าง เพียบพื้นภูวดล นอกจากที่กล่าวไว้แล้วนั้น ยังประกอบด้วยพระวิมาน ท้องพระโรง คลังสรรพวุธ โรงช้าง โรงม้า โรงพระโอสถ โรงตราการ พระคลังหลวง ศาลาอำมาตย์ ทิมที่พักข้าราชการครบถ้วน เมื่อสิ้นสมัยธนบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ ทางฟากตะวันออก ได้โปรดให้รักษาพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีไว้ เป็นที่ประทับของเจ้านาย ซึ่งมีพระอิสริยยศสูง อาทิสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร และถือเป็นธรรมเนียมต่อมาจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชวังเดิม กรุงธนบุรี เป็นที่ตั้งโรงเรียนในเรือ และต่อมาเป็นที่ตั้งกองทัพเรือ พระราชวังเดิมกรุงธนบุรี จึงมีพระราชนิเวศมณเฑียรสถานเดิม เช่น ท้องพระโรง และส่วนที่สร้างเพิ่มเติมภายหลัง เช่น พระตำหนักเก๋งคู่ พระตำหนักพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบัน พระราชวังเดิมได้รับการอนุรักษ์และขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ โดยยังใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ปฏิบัติราชการของกองทัพเรือ และเป็นประโยชน์แก่การศึกษาทางประวัติศาสตร์อีกด้วย